จริงๆน้องเดินสายมาตลอดเท่าทุกคนจริงๆ
ครับ
แต่ก็ต้องเหนื่อยกว่าทุกคน
อืม
เพราะเป็นสมมุติว่าวันนี้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรแรงหน้าทัพต้องพูดอย่างนี้นะเป็นแรงหน้าทัพก็จะต้องเหนื่อยกว่าคนตามทัพ
อืมเป็นศูนย์หน้า จริงจริง
เพราะฉะนั้นเขามีช่วงเวลาค่ะใจเย็นๆ
ข่าวด่วนครับทุกคนตอนนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่กับเจ้หวีสังกะสีเหล็
สวัสดีค่ะ
ก ตามคำขอครับเจ้หวีต้องบอกว่าแฟนคลับอุ้มอิ้มนะครับแล้วก็แฟนคลับเจ้หวีนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาติดตามเราตั้งแต่นะครับวันที่เราเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรนะไป
ค่ะ ค่ะ
วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็โอ้โหแฟนคลับเนี่ยถามว่าเจ้หวีได้ไปเห็นบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องได้รับ รางวัล นะครับก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
วันนั้นที่เท่าที่อุ้มอิ้มเห็นนะครับก็ประมาณ2ล้านนะครับแต่ว่าที่ทำไม่ทันอีกนะครับ
ค่ะ เนาะ อ๋อนั่นที่เราเห็นพวงมาลัยใหญ่ๆนั่นคือยังไม่ทันดีเหรอคะ
คือยังไม่ทันนะคือเขาทำไม่ทันจริงๆเจ้หวีรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็อยากให้เจ้หวีเล่าหน่อยว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เจอน้องวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น้องน่ารักมากแต่ต้องบอกก่อนว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นเจ้หวีเนี่ยไปกอดน้อง
ใช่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 
อุ๋งอิงบ้างใช่ไหมคะแต่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเราค่อยๆแบบ ค่อยๆซึมค่อยๆไปรู้จักกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นภาพที่น่ารักคือน้องโผล่มากอดพี่มิมน่ารักมากอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ
น่ารักมาก
หันมาแล้วกอดรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยนะคะแล้วก็จริงๆน้องอ่ะ เหนื่อยมากนะวันนั้น
ใช่
เพราะว่านอกจากร้องเพลงถ่ายรูปกับคน ไปเดินขายเสื้อด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างคือต้องถ่าย
ใช่ครับ
หนังด้วย
ใช่
นะ
โห
วันนั้น หลายรอบมาก
แล้วต้องโชว์ใหม่ด้วย
โชว์ใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ ร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกเพื่อที่จะบันทึกภาพ
ใช่
เนาะ
นะฮะ
โหวันนั้นก็คือแบบน้องเหนื่อยมากแล้วก็การมอบรางวัลนะวันนั้นต้องบอกนะพี่อิมว่าคนเนี่ยล้นหลามจริงๆ
ใช่
แม้แต่ 4-5 ทุ่มแล้วคนยังซื้อตั๋วไม่เสร็จอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะ
ใช่เจ้หวีแล้วแบบวันนั้นก็คือแบบโอ้โหนอกจากน้องจะถ่ายหนัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเซ็นเสื้อให้ FC อีกนะเจ้หวี
เป็นเสื้อ ใช่ ใช่
เซ็นทุกตัวด้วยนะ
เนาะอันนี้ทำด้วยความเต็มใจเนาะเพราะคิดอย่างนี้นะว่าเพราะว่าน้องเนี่ยทุกคนให้ความรักน้องแต่สิ่งที่น้องจะตอบแทนความรักได้เนี่ยนะคะก็คือการเซ็นเสื้อนะคะการที่ให้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยพี่วิม
ใช่ ครับ ใช่
คราวนี้เราพูดถึง รางวัล ที่รู้สึกยังไงกับพวงมาลัยใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ค่ะความในใจต้องบอกว่า ต้องขอร่วมแสดงความยินดีนะคะกับน้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้คนรักเราเนี่ย วันนี้ถ้าพี่ไม่รักหนู 20 บาทแต่พี่อยากจะควักให้หนูไหม
ไม่
5 บาทอ่ะ ก็ไม่เพราะทุกคนทำงานมาเหนื่อยค่ะแล้วทุกคนเนี่ยแบ่งปัน
ไม่ ใช่
เป็นกำลังแรงใจและเป็นขวัญกำลังใจให้น้อง
ใช่สุดยอดมาก
อันนี้นะคือความประทับใจยิ่งใหญ่เลยมันคือการรวมพลังของแฟนคลับ
ๆใช
ของค่นเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มนี้เรียกว่าอะไรแม่ฮักไหมฮะ
แม่ฮัก FC พลังเงียบ
แม่ฮัก FC พลังเงียบทุกๆท่านนะคะที่รักน้องนะคะแล้วก็สนับสนุนน้อง
ใช่
ก็คือมอบเงินนะให้น้องทั้งหมดยอดสูงสุดถึงเท่าไหร่พี่
4.7 อันนี้เขาว่า 4.7 ล้านนะเจ้หวี
4.7 ล้าน เราตีไปเอาจริง 4.7 ก็เกือบ5 ล้านน่ะ
ใช
มันไม่ร่วมยิบย่อยอีกนะ ไม่รวมหน้าเวทีนะ
ใช
นี่คือ่รวมที่เขาอันนี้คือก่อนที่เขาจะมาคล้องเนี่ยที่ทำพวงมาลัยไม่ทันเนี่ยเขามีกลุ่มถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มอบเงินจำนวนนี้
ใช่
จริงๆคือ5 ล้าน5 ล้านนะ
เจวีแล้วบรรยากาศหลังจากมอบมาลัยเสร็จนะครับประมาณช่วงตีสี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับคือนอนรอแบบ
ค่ะ นี่
นอนปูเสื่อแบบนอนเป็นเรื่องเป็นราวคือรอเพื่อ้ที่จะส่งลูกสาว
โอ ค่ะ
รอลูกสาวแบบออกมาเต้ยลาอะไรเงี้ยคือนอนกันแบบโอ้โหเต็มพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเราเห็นแล้วเรารู้สึกนี่แหละทำไมน้องถึงร้องไห้เนาะ
เนาะ
ตอนที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้าน เนาะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่แอบเห็นแล้วอยากจะให้ทุกคนลองไปย้อนดูนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเจ้าหวีเป็นคนที่มองอะไรค่อนข้างละเอียดพี่อิ่ม
ครับ ครับ
คำว่าละเอียดนี่หมายความว่าการที่น้องได้รางวัลคนจะมองว่าน้องเป็นผู้รับอย่างเดียวหรือไม่ วันนั้นน่ะปิดฤดูกาลเห็นภาพความประทับใจหนึ่งอย่างที่อยากจะทุกคนไปย้อนดูในเฟซของน้องนะจริงๆในเฟซของน้องไม่ค่อยมีพวกนี้นะ
จริง
พี่อุ้มรู้ไหมบรรยากาศอะไร
อะไรครับเจ้หวี
น้องเนี่ย นำของรางวัล ไปมอบให้คนที่มีส่วนช่วยและสนับสนุนในชีวิต
อ
หมายความว่า
ื ม
อันนี้ใช่ไหมเป็นของทีมนี้ อันนี้เป็นของ เสื้อผ้าแต่งตัวแดนเซอร์ของขวัญพ่อโจของขวัญนักร้องคนนี้สร้อยทอ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากเพราะ
ครับ ใช สร้อยทอง ใช่ใช่
อันนี้นะเป็นขบวนการของความคิด วันนี้ถ้าคนที่จะเอาอย่างเดียวนะ
ครับ
นั่นหมายความว่าให้ฉันมาเลยให้ฉันมาเลยฉันไม่ต้องให้ใครก็ได้เลย
ใช่
แต่วันนี้การให้ของทุกๆท่านค่ะ ทุกๆคนจะเห็นเลยว่าน้องอ่ะเอาขวัญและกำลังใจที่ทุกคนมอบให้พี่อุ้มอิ้มไปส่งต่อไปสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังแรงใจอ่ะกับทีมที่ช่วยน้องเดินอ่ะ
ขนลุก
เฮ้ย
สุดยอดมาก
อันนี้นะต้องบอกว่ามันเป็น ภาพที่บางคนมองไม่เห็นนะแต่เราเห็นเพราะว่า เราเป็นคนวิเคราะห์และเรารู้สึกว่า น่ารักจังเลยอ่ะถ้าอย่างนี้นะวงการไม่จำเป็นเฉพาะหมอลำนะ
ครับ
ถ้าลูกทุ่งนักร้องดาราเป็นแบบนี้นะคนในประเทศหรือสังคมบ้านเราเนี่ยน่าอยู่มากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ใช่
มันเป็นสังคมแห่งการเกื้อหนุน อย่างวันเนี้ยพี่อุ้มอิ้มประสบความสำเร็จ
ครับ
พี่อุ้มอิ้มดึงเจ้หวีมาแล้วสนับสนุนสนับสนุนสนับสนุนเฮ้ย แต่ ไม่ได้เอาคนเดียวอ่ะไม่ได้กอบโกยคนเดียวอ่ะแต่คนรอบข้างร่วมเดิน
ครับ ไปด้วยกัน
มีกินมีใช้และเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่เนาะ
พี่อุ้มอิ้มเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะไม่ใช่ว่ารวยคนเดียวสมมติวันเนี้ยเจ้หวีดังมากฉันรวยคนเดียวมีคนมาให้ฉัน5
ใช่
ล้านฉันรวยคนเดียวก็ได้แต่สุดท้ายแล้ว นี่พี่ฉันมีกินก็เพราะพี่
ใช่
ฉันเดินได้ฉันสวยก็เพราะพี่
ใช่
ฉัน โอ้โหนี่คือเรื่องน่ารักมากๆเลยนะพี่อุ้มอิ้ม
ใช่ น้องถึงเป็นขวัญใจมหาชนเนาะเจ้หวี
นี่คือการแบ่งปันน่ะคำว่าขวัญใจมหาชนน่ะไม่ได้เรื่องบังเอิญนะพี่อุ้มอิ้มเพราะว่าการที่คนเราอ่ะมันจะอย่างนี้นะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนี้
ใช่ ใช่
<laughs> ช่องพี่อุ้มอิ้มนะ ต้องบอกงี้ มันจะแยกระหว่างพอเงินมันมาเนี่ยความโลภของคนมันเกิด ถ้าเราอ่ะแบ่งปันไม่เป็นเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียว
ใช่ ใช่เจ๊หวี
แต่วันนี้น้องก็ทำให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่านอกจากเป็นผู้รับ ต้องพูดอย่างนี้นะ
ก็เป็นผู้ให้ด้วย
น้องก็เป็นผู้ให้
ผู้ให้ด้วย
แต่มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคุณผู้ชมค่ะพูดแล้วดูขนลุกอีกแล้ว
ขนลุก
ขนลุกทุกครั้งที่พูดจะขนลุกเพราะว่าคำว่าไม่มีเรื่องบังเอิญคืออย่างนี้ข้างบนเนี่ยหรือว่าเทวดาที่เขาเห็นเนี่ยเขาใช้คนคนหนึ่งมีชื่อได้เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะฮะอธิบายแบบนี้นะบางคนมองว่างมงายแต่นี่เป็นเรื่องจริงนะอย่างนี้พี่อุ้มอิ่มถ้าวันนี้เราเป็นคนไม่ดี
ครับ
เราจะไปได้แค่นี้ แต่เก่งมากเลยแต่ทำไมไปได้แค่นี้เพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อวันหนึ่งเราได้ดีเราจะเกเรและเอานิสัยไม่ดีของเราไปทำเอาเปรียบคนอื่นไปรังแกคนอื่นเช่นฉันไม่ถูกกับคนนี้ฉันจะแกล้ง ฉันจะปิดทางทำมาหากินมัน
ไม่ได้
แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนดีเทวดาประจำตัวเรารู้ว่าเราจะไปช่วยคนได้อีกมากมาย
ใช่เขาโอ้โหขนลุกขนลุก
นี่ เชื่อเรื่องนี้ไหมพี่ เชื่อเรื่องนี้ไหม
เชื่อเจ้หวีเชื่อเชื่อ
เพราะว่าเขาดูว่าหนึ่งคือเราเป็นคนดีและมีน้ำใจเพราะว่าเราจะโด่งดังแบบไม่ทำร้ายใคร
ใช่
อันนี้เป็นความลับเลยนะเพราะสุดท้ายแล้วคนจะโลภ
ขนลุก
แต่ถามว่าบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยทำดีเพราะว่าเงินอยากให้คนไหมไม่ได้ค่ะ เราไม่รู้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขารู้ค่ะนี่
ครับเจ้หวีแล้วสุดท้าย
ค่ะ
มีอันนี้ขอให้เจ้หวี แสดงความคิดเห็นนิดนึงมีดราม่าหลังจากปิดฤดูกาลเนี่ยว่าทำไมอุ๋งอิงไม่ไปซ้อม
ค่ะ ค่ะ
กับเหมือนคนอื่นทำไมไม่ไปซ้อมรำซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบอย่างที่บอกว่า
ค่ะ คนจับจ้อง
คนจับจ้อง
ค่ะ
ทีเนี้ยก็มีแฟนคลับออกมาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินคือเป็นมากกว่าคำว่าหมอลำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
คือยังมีคนคอมเมนต์ลบๆแบบนี้อยู่นะครับเจ้หวีคิดเห็นว่ายังไงบ้างแต่บางส่วนก็บอกว่าน้องเป็นลูกบุญธรรมพ่อโจนะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าแยกเอาไว้ก็คือก็เลยไม่เหมือนคนอื่นใช่แต่น้องก็ยังในวงก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวเหมือนนักร้องทั่วไปเลยเจ้หวีคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับคนที่มาคอมเมนต์น้องแบบนี้ครับ
ค่ะ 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 ไม่ต้องซ้อมก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ อ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆมองก่อนค่ะว่าจริงๆอ่ะดูบริบทของเขาเรียกวิธีการก่อนเพราะว่าถ้าคนบอกว่าจริงๆน้องเดินสายมาตลอดเท่าทุกคนจริงๆ
ครับ
แต่ก็ต้องเหนื่อยกว่าทุกคน
อืม
เพราะเป็นสมมุติว่าวันนี้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรแรงหน้าทัพต้องพูดอย่างนี้นะเป็นแรงหน้าทัพก็จะต้องเหนื่อยกว่าคนตามทัพ
เป็นศูนย์หน้า จริงจริง
เพราะฉะนั้นเขามีช่วงเวลาค่ะใจเย็นๆเขามีช่วงเวลาอย่างนี้พี่อุ้มอิมหมายความว่าเดี๋ยวเขาช่วงนี้ซ้อมแดนเซอร์ก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวช่วงนี้คิดวงก่อนและเมื่อถึงเวลาก็จะเรียกพี่อุ้มอิมของพี่อุ้มอิมพร้อมแล้วนะเดี๋ยวมาซ้อมวันนี้
อือฮึ นี
ของเจ้หวีพร้อมแล้วนะเดี๋ยวมาซ้อมวันนี้เขาเป็นแบบนั้นค่ะ
่ นี่
ขบวนการหรือวงเนี่ยเขาถูกลำดับมาแล้วค่ะว่าให้มาหรือทำในช่วงเวลาเหมาะสมแต่ถ้าเกิดคุณจะพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าวันนี้นัดแล้วแต่ไม่มา
ไม่มา
ถึงพูดแบบนี้ได้
โอ้โหเห็นภาพเลยเจ๊หวีสุดยอด
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้บอกว่านัดน้องมาซ้อมและน้องไม่มา
ไม่มา
อันนั้นผิดค่ะ
ใช่
แต่อันนี้คือลำดับเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะให้น้องพักหรือที่คนทุกคนยังไม่รู้คือช่วงนี้เขาไม่ได้พักนะ
ใช่
น้องถ่ายแล้วเขาถ่ายหนังนะ
ใช่
ก็อาจจะบริบทนั้นก็คือช่วงนี้ไปถ่ายหนังเต็มๆเลยก็เป็นได้อะ
เนาะ อืม ใช่เนาะก็อย่างที่บอกว่าแม่ทัพก็เหนื่อยกว่าคนทั่วไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าสำหรับชาวเน็ตเนาะเจ๊หวีเนาะนะก็เข้าใจบริบทนะครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้โอ้โหให้ทุกคนหายคิดถึงเจ๊หวีเลยให้เจ๊หวีพูดแบบ10
นะ
นาทีเต็มเลยวันนี้ยังไงมิ่มก็ขอบคุณเจ๊หวีด้วยนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube เจ๊หวีด้วยมิ่มจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างฝากติดตามเจ๊หวีแล้วก็ support เจ๊หวีอีกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย